ศรัณยา นายกอบจ.หนองบัวลำภู เปิดกิจกรรมการประกวดสรภัญญะพื้นบ้าน ชิงถ้วยเกียรติยศและเงินรางวัล ส่งเสริมประเพณีทอดเทียนพรรษา ในงานเทศกาลกีฬาและอาหาร หวังพลิกฟื้นกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว ศรีบุญเรืองเมืองสี่ดี สี่ Good ระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสอง กันยายนศกนี้ ณ สนามหน้าที่ว่าการอำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู วันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สวนป่าต้นมะขาม ภายในสนามหน้าที่ว่าการอำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู สภาวัฒนธรรมอำเภอศรีบุญเรือง จัดประกวดสรภัญญะพื้นบ้าน ส่งเสริมประเพณีทอดเทียนพรรษา ชิงชนะเลิศจังหวัดหนองบัวลำภู พร้อมถ้วยเกียรติยศและเงินรางวัลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในงานเทศกาลกีฬาและอาหาร หวังพลิกฟื้นกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว ศรีบุญเรืองเมืองสี่ดี สี่ Good ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สนามหน้าที่ว่าการอำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภู มอบงบประมาณสนับสนุนการจัดการแข่งขันสรภัญญะพื้นบ้าน ชิงชนะเลิศครั้งที่หนึ่ง จังหวัดหนองบัวลำภู ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อีกด้วย โดยมีนางศรัณยาสุวรรณพรหม นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภู เป็นประธานเปิดงาน พร้อมด้วยนางวิรัตพรเลิศอุดมโชค ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอศรีบุญเรือง คณะกรรมการสภาวัฒนธรรมอำเภอศรีบุญเรือง และประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอนากลาง ตลอดจนทีมสรภัญญะที่เข้าร่วมประกวด โดยได้รับเกียรติจากนายเพทายจรกระโทก นายอำเภอศรีบุญเรือง และนางรุจิราจรกระโทก ประธานแม่บ้านมหาไทย อำเภอศรีบุญเรือง ร่วมให้กำลังใจและมอบถ้วยรางวัล ให้แก่ทีมที่ได้ลำดับรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง พร้อมเงินรางวัลในโอกาสนี้ด้วย นางวิรัตพรเลิศอุดมโชค ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอศรีบุญเรืองกล่าวว่า สำหรับทีมที่ชนะเลิศและรองชนะเลิศการแข่งขัน ประกวดสรภัญญาพื้นบ้านในครั้งนี้ ชนะเลิศได้แก่ เพชรรุ่งเรืองบ้านสำเสี้ยว จากอำเภอนากลาง พร้อมเงินรางวัลจำนวน ห้าพัน บาท ถ้วยเกียรติยศจากนายทรงศักดิ์สิริสถิต สมาชิกพรรคพลังประชารัฐ รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ทีมหนุ่มน้อยหนองแกเสียงสวรรค์จากอุดรธานี เงินรางวัลจำนวน สามพัน บาท ถ้วยเกียรติยศจากนายธนบดีบุญเกษมสมบัติ สมาชิกพรรคประชาชน และทีมรองชนะเลิศอันดับที่สอง ทีมหนุ่มน้อยร้อยลีลาจากอำเภอนากลาง รับเงินรางวัลจำนวน สองพัน บาท พร้อมด้วยเกียรติยศจากบริษัท เจ เอส Sport Group จำกัด
ชื่อนี้ศรีบุญเรืองเมืองคนดีที่น่าอยู่ บอกต่อพ่อได้รู้จากทวดปู่สู่ลูกหลาน
ชื่อเก่าโนนสูงเปลือยบอกกล่าวไว้ในตำนานตอนนี้ที่เรียกขานเมืองคนดีศรีบุญเรือง
คือบ้านคนมัก
ไว้ให้อิสระ นำคนไทยสู่ชัยชนะมิรู้สิ้น ถึงตัวตายไฟรักไว้ซึ่งแผ่นดิน ปณิธานมิเลือนถึงสิ้นปราณ แผ่นดินผืนนี้มีความศักดิ์สิทธิ์ แม้มันผู้ใดคิดมุ่งร้ายต้องตายสิ้น เหตุเพราะกูผู้กอบกู้กู้แผ่นดิน ยังดูแลตราบสิ้นชั่วกาลนาน
นางวิรัตพรเลิศอุดมโชค ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอศรีบุญเรืองสรภัญญะ ในงานประเพณีทอดเทียนพรรษาส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นทั้งภาครัฐภาคเอกชนและพี่น้องประชาชนชาวอำเภอศรีบุญเรือง ในการจัดการประกวดสรภัญญะพื้นบ้านเพื่อส่งเสริมงานประเพณีทอดเทียนพรรษาอนุรักษ์สืบสานประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่น ชิงชนะเลิศจังหวัดหนองบัวลำภูครั้งที่หนึ่งในงานเทศกาลกีฬาและอาหารเข้าร่วมประกวดจำนวน สิบสอง ทีมโดยรับได้รับงบประมาณสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภูและผู้ใหญ่ใจดีจากพ่อค้าคหบดี คณะสงฆ์เป็นอย่างดีสมควรได้รับการกล่าวขอบคุณมาณโอกาสนี้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วดิฉันใคร่ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้กล่าวเปิดงานการประกวดสรภัญญะพื้นบ้านครั้งที่หนึ่งอำเภอศรีบุญเรืองประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
โดยเฉพาะอย่างยิ่งปีนี้นั้นทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้สนับสนุนให้กับสภาวัฒนธรรมอำเภอศรีบุญเรือง เป็นการนำร่องเพื่อให้สภาวัฒนธรรมทุกระดับทุกพื้นที่ในจังหวัดหนองบัวลำภูได้มีการขับเคลื่อน ยินดีที่จะสนับสนุนร่วมด้วยช่วยกันในการทำสิ่งดีงามกับบ้านกับเมืองของเรา โอกาสนี้เป็นเวลาสมควรแล้ว ดิฉันขอเปิดงาน ประเพณีทอดเทียนพรรษา เทศกาลอาหารกีฬาอาหารส่งเสริมการท่องเที่ยวอำเภอศรีบุญเรือง
ขอกราบขอบพระคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภู
เมืองรอยยิ้มเมืองน้ำใจมิตรไมตรี เมืองของดีพไหมสินมีกระติบเขา
ปู่ย่าตาทวดเพิ่นสั่งไว้ให้กับเฮาสิบหกกรกฎาคมสองห้าศูนย์แปดคำบอกเล่า
ประกาศเป็นกิ่งจากทางการตำนานกลาศรีบุญเรืองเมืองคนดี ประเพณีบุญบั้งไฟ กองข้าวใหญ่ไทยอีสาน เด่นตระการถ้ำผาสวรรค์ มหัศจรรย์ผาสามยอด อ้อมกอดลำน้ำพอง ทุ่งสีทองข้าวมะลิหอม
มายาธรรมา สังขารา อนิจจาบ่เที่ยงมัน คือลางเสื่อมสลาย
แทนบุญคุณมารดา เลี้ยงเจ้ามาจนเติบใหญ่ ข้าวปั้นเพียงเล็กน้อยรสอร่อยจงทำทาน แด่พระสงฆ์ผู้เบิกบานดวงวิญญาณขอสุขใจ
กาเบิ่นย้อนใจแห้งกาหอนตามความโกรธาใจมันหอนตามแห้งโกธา
ภาคาวะโต
นสร้างแหล่งท่องเที่ยวภูเขาเขียวงามขจี อมป่าแดกมีทิวทัศน์ดีขึ้นสากายวอ คนดีประเพณีบุญบังไฟ งามวิไล ทำภาษาวาน
ศูนย์รวมใจ ปาโศกนิกร ดังแก้วอมรอ่อนซ้อนเหลือหลาย ประเสริฐศรีมิ่งมานีอัมพาย สว่างสวายเรื่องไปทั่วอาณา
ลูกแม่เอ๋ยจงชดเชยการทำทาน วันนี้โยมพระบาทช่วยประทานให้แม่ไม้ เพื่อคนนี้แหละ พระราชกรณียกิจนานาประกาศ พระราชินี วโรกาสดีที่ แม่เลี้ยงแต่เยาว์วัยจนเติบใหญ่ สูงเป็นน้า
แห่ง
อะ ระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
รพันธ์เป็นตำนาน ครั้งพุทธกาล สืบสานนานมา วันที่ยี่สิบเอ็ดกันยา ทอดเทียนพรรษา ประจำทุกปี แม่พลต้นเสียงสรพาน แม่สกลสวัสดีจ้า แม่สมบัติยิ้มเป็นแว่นแฟนจ้า แม่มานีรักก็มา แม่เข็มทองน้อยพา แม่แท่งเสียงทองร้อง สรพันสามัคคี ประเพณีสิบสองครองธรรมน้ำ สาธา มาถวายพระป่า ทอดเทียนพรรษา
โอ้พี่เอ๋ยปวดร้าวเหลือพี่ ปวดในร่างกาย มาเพิ่มมาเติมก็เก่าเติมคำเศร้าๆไอ้เศร้าไอจะทำหิวหอน้ำเกือบว่าดับจิตอย่าเอาอย่าผิดแสลงในน้ำท่านจะถามอันน้ำตาเก็บไว้สมัน สิไลอีเกี้ยวนางของเก่าขอท่านนำยาเบาถึงเรื่องผ่านมา
ดีสีบุญเรืองมาสร้างบ้านแปลงเมือง ให้หุ่งเฮืองนำกันเด้อ ฮักกันไว้หลายๆเด้อพี่น้องเด้อ จับมือกันให้แน่นๆ อ้อมแขนให้คือเก่า กระทั่งข่อยและเจ้าคือเข้าดังเดียวเด้อพี่น้องเด้อ
ทำนองสรภัญญะพื้นบ้าน ครั้งที่หนึ่ง เทศกาลกีฬาและอาหารส่งเสริมการท่องเที่ยวอำเภอศรีบุญเรือง ได้แก่ ทีม เพชรรุ่งเรือง
สีบุญเรืองสีบุญเรืองสีบุญเรืองเจริญรุ่งรุ่งเรืองเป็นเมืองงามแล้ว ละเด้อเรืองสีบุญเรืองสีบุญเรืองเจริญรุ่งรุ่งเรืองเป็นเมืองงามแล้ว ละเด้อ
มีผู้เชื่อ
ขอร้องเลยพี่ พี่หันมา ถามเรื่องในอดีตเหมือนเอามีดกรีดหัวใจ
ทีม
น้ำห้วยน้ำโม ไหลเลี้ยงหล่อบ่เหือดเด้อ
ปูปลานาเข้าบ้านของเฮาสมบูรณ์เด้อ
มาเด้อมาเด้อหมู่เฮาคนดีสีบุญเรืองมาเด้อมาเด้อหมู่เฮาคนดีสีบุญเรืองมาสร้างบ้านแปลงเมือง ให้หุ่งเฮืองนำกันเด้อ
supatcharagan kaewsing ภาพและข่าว ใบเฟิร์นศรีวิสุทธิชัยรายงานข่าวจากจังหวัดหนองบัวลำภู